วันนี้จะพามารีวิวบ้าน P5 นะคะ ก็ P5 เปิดประตูเข้ามานะคะ ในส่วนของบ้าน P5 จะเจอห้องรับแขกก่อนค่ะ เราจะสังเกตได้ว่านะคะ ห้อง P5 จะแบ่งเป็น 2 ห้องนอน ก็คือ P5/1 กับ P5/2 ห้อง P5/1 นะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 เตียง King Size 6 ฟุตนะคะ รองรับลูกค้าได้ ห้องนี้สำหรับ 4 คน แล้วก็ห้องนู้นสำหรับ 4 คน รวมแล้วบ้านนี้จะรองรับได้ถึง 8 ท่านนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวก็คือเป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะคะในตัว ถัดไปนะคะก็คือจะเป็น ห้อง P5/2 อันนี้ก็จะรองรับลูกค้าได้อีก 4 ท่านเหมือนกันค่ะ เป็น 2 เตียงนะคะ King Size 6 ฟุตแบบนี้เลย และมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ เป็นห้องน้ำกับห้องอาบน้ำนะคะในตัว ก็สำหรับบ้าน P5 นะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือเป็นบ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็มี 1 ห้องนั่งเล่นตรงกลางค่ะ รองรับลูกค้า ได้ 6-8 ท่านค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้